ถ้ากับตัวสามีนะคะ คือ มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ เอาเป็นว่าคือตอนแรกที่คุยกันเนี่ยที่ว่ามีคำว่าหย่ามีอะไรหลุดออกไปเนี่ยก็คิดอย่างนั้นจริงๆว่าถ้าสมมุติว่ามาคุยกันแล้วจูนกันแล้วเรารู้สึกว่า ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมตอนนี้มันยังไม่ได้อ่ะเราแยกกันอยู่แล้วเนาะอย่างที่ทุกคนทราบไอ้ส่วน process หย่ามันง่ายนิดเดียวเองค่ะแค่ว่าถ้าเราจะหย่าจริงๆตกลงการค่าเลี้ยงดูทรัพย์สินอะไรเสร็จมันก็แค่ just ก็แค่จะเซ็นหย่าค่ะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าช่วงนี้นาทีนี้เราก็แยกกันอยู่แล้วเนาะต่างก็ไปเยียวยาจิตใจตัวเองเอาเป็นว่าโฟกัสลูกผลประโยชน์ลูกอันดับหนึ่งก็คือพอแล้วค่ะตอนนี้นะตอนนี้
พี่
มี
ค่ะ
จูนครับอย่างเบื้องต้นตอนนี้ครับแบบความรู้สึกพอได้พูดไปหมดแล้วตอนนี้โล่งไหมครับหรือว่า
คำว่าหย่าแล้วอะ
สบายใจมากเลยค่ะไอ้ที่เราเก็บไว้แบบมาเป็นปีๆหลายปีอะพอมัน
อืม ครับ
หลุดออกมาคือมันแบบ คือตอนหลุดออกมาเราไม่ได้สบายใจนะแต่แค่รู้สึกว่ามันจบสักทีเราจะได้ไม่ต้องแบบก้ำกลืนฝืนทนจะเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้จะพูดกับใครก็ไม่ได้ถ้าเราโผล่ออกมาปุ๊บอะลูกเรามีเอฟ
อ่าอ่าอ่า
อืม
เฟกต์อะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างแล้วคิดถึงลูกอะค่ะ
ค่ะพี่จูน พี่จูนขออนุญาตถามนะคะเมื่อกี้พี่โอเค
เมื่อกี้เห็นบอกว่าในรายการคุณหนุ่มเนี่ยขอโทษ
ค่ะ
จูนแล้วก็ขอโทษทุกคน
ค่ะ
ถือว่าเป็นการขอโทษครั้งแรกไหมคะ ตั้งแต่ที่เรามีปัญหาและแยกบ้านกัน
คืออย่างนี้ ช่วงที่จับได้ตอนแรกนะเขาก็ขอโทษแหละขอโทษเราแหละแต่ว่าพฤติกรรมอะเราก็ยังรู้สึกว่าเขาแบบขอโทษแล้วทำต่อคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราก็ยังมีความแบบ
อืม
อะไรเงี้ยแต่วันนี้สิ่งเขาเรียกอะไรผลของการกระทำของเขาวันนี้มันเห็นแล้ว
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งจูนก็รู้สึกว่าเขาก็ได้รับผลเอฟเฟกต์อะเยอะเยอะมากแล้ว
ค่ะ
คือก็คือเขาขอโทษเราครั้งเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาก็คงต้องคือเขาสำนึกแหละเขารู้สึกผิดแหละคนเราทำผิดอะค่ะยังไงมันในใจอะมันก็ต้องผิดอยู่แล้วล่ะ
การขอโทษก่อนหน้านี้เป็นการขอโทษแบบหลายครั้งไหมคะ
เขาก็ขอโทษนะคะเขาก็ขอโทษแบบ
อืม
ทุกครั้งที่
แต่ว่า
มันรู้สึก
มีเรื่องจะขอโทษตลอดอย่างนี้เห
เออ
อืม
รอ
คือก็ ขอโทษนะคะเอ้ยเธอฉันขอคือถ้าขอโทษแบบจริงๆจังๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงแรกๆแหละที่เรารู้อะไรเงี้ยช่วงหลังมันจะเป็นการทะเลาะกันมากกว่าอันนี้ก็พูดตรงๆเนาะ
อืม อ่าฮะ ค่ะแต่สิ่งที่พี่หนุ่มยืนยันในรายการก็คือว่าเขาจะเลิกกับทางโน้น
จบกับทางโน้น
ค่ะ
ตัวเราได้ฟังกับหูแล้วมันรู้สึกยังไงคะพี่จูน
ก็รู้สึกดีละค่ะแหมเนอะใครจะอยากให้สามีเราไปยุ่งกับคนอื่น
อืม อืม
ก็คือก็มันคือสิ่งที่เขาควรทำอยู่แล้วค่ะ
เหล่า
พี่จูนครับอย่าง
อืม
นี้เคยเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
นี้ครับคือมัน พร้อมจะใจอ่อนหรือแบบ
อืม
พอมีแนวโน้มไหมพี่พอได้ฟังแบบนั้นนะแบบดูท่าทีเขาก็แบบ
อืม
แหม
นิดนึงว่ามันฮิวใจเราไหมแบบเมื่อกี้
<laughs> หรือว่าต้อง เออ
มันก็ยังต้องฮิวอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เราเจอมาเนอะแล้วนี่ก็กระแสอะไรมาถึงเราถึงลูกเราถึงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วอยู่ดีแบบสามีบอกขอโทษจ้ะแล้วเราก็แบบดีกัน
อืมอืม
happy ending คือมันไม่ใช่นิยายอะมันต้องใช้
อ่ามันอาจจะ
มันต้องใช้
มันต้องใช้เวลา
เวลาใช่
ถ้าในมุมนั้นจริงๆแล้วการเป็นครอบครัวยังคงเป็นไปได้อยู่ไหมคะ
ค่ะ อ่าฮะ
เออ เอาเป็นว่าตอนนี้เนาะเราก็เป็นพ่อแม่ช่วยกันดูแลลูกดีกว่าไอ้ส่วนเรื่องความรัก หนุ่มสาวหรือว่าสามีภรรยาเนี้ยคือเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วคือในเราใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยาที่เหมือนเพื่อนอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
มันก็ตอนนี้มันก็ดีแล้วอะค่ะ
อะไรทำให้เรายังคงลังเลอะครับพี่จูน
หมายถึงว่าลังเล
ลังเลที่แบบว่าจะกลับมาเป็นครอบครัวได้ไหมในอนาคต
เอาจริงอะเรานาทีนี้เราก็ไม่ได้อยากกลับแล้วนะเราพูดตรงๆเราก็อยากเราแยกกันงี้เราก็สบายใจดีแต่เราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเพื่ออนาคตเขา
อืม อ่าฮะ
อืม
พิสูจน์ตัวเองหรืออะไร whatever แบบ
เออ
ค่ะ
อุ้ยจนเราแบบใจอ่อนแล้วกลับมาเดี๋ยวก็แบบหาว่าเราพูดไม่ตรงอีกอันนี้เราก็เลยพูดว่า
อืม
เอาจริงๆนาทีนี้เราก็ยังอยากแยกอยู่
ค่ะ
คือนาทีนี้หลังจากนี้เราก็แยกบ้านอยู่ดีแต่ไอ้ว่าจะเซ็นเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวดูข้อกฎหมายเนาะ
ค่ะ วัด
จ้ะ
เราดู
พี่จูนจ๋า
กรณีผู้หญิงคนที่สามอะค่ะที่เขาเคยแซะเคยอะไร
ค่ะ
แล้วหลังจากเนี้ยพอพี่หนุ่มประกาศว่ายุติความสัมพันธ์กังวลไหมคะว่าเขาจะมาละลานคุกคามหรืออะไรพี่ไหมอะ
ค่ะ ก็
อืม
ใช้กฎหมาย
ถ้าเขายังมาถ้ายังเขายังอยากมาเนาะเราก็ใช้กฎหมายแหละ
ค่ะ
อ่า
เราจะไปทำอะไรเขาเพราะว่าถ้าเราทำเราก็ทำไปนานแล้วแหละ
พี่จูนครับถึงแม้ว่าเราจะแยกกันแล้วเนี่ยครับเรายังมีความเป็นห่วงหรือว่าณตอนเนี้ยเรายังรักเขาอยู่ไหมอ่ะถ้า
อย่าง
อุ้ยถ้าตอบตรงๆได้เลยก็ต้องรักแหละมันคนละมันอยู่กันมาครึ่งชีวิตเนาะ
เออ ครับ
อืม
เป็นห่วงมากๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าจากที่เขาโดนเนี่ยเราก็รู้ว่าเขาหนักแล้วจริงๆจิตคนเขาเป็นตัวเขาเองเป็นคนจิตใจแบบเขาใจบางอะ
อ่า
เรารู้ว่าเขาโดนเช็คข้างในเยอะมากแล้วที่เวลาเขาตอบอะไรแบบไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เขาอาจจะไม่
ก็คือเป็นการที่เขาแบบ
อืม
เขาข้างในเขาก็คงแย่อะค่ะ
เกือบ 30 ปีที่รู้จักกันมาเนาะพี่
อย่าง
ใช่ใช่เรารู้จักเขาเรามั่นใจว่าเรารู้จักเขาดีที่สุดอะค่ะ
จูนเชื่อเชื่อว่า อ่า เชื่อว่า
วันนี้ค่ะตัวเขาเองอะค่ะ
อ่า
ยอมรับผิดทุกอย่างขอโทษทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
อยากให้สังคมให้อภัยเขาไหมคะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยคือเหมือนเขาจะ
อืม
ดาวไปเลยไม่มีงานเลย
อ่า โอเค ก็อยากจะให้สังคมให้อภัยเขาอะค่ะ เพราะครั้งเนี้ยมันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตเขาแล้วเนาะ ทั้งกระแสทั้งอะไรต่างๆ คือเรายังพูดคำเดิมว่าเราไม่ได้เคยอยากเห็นใครแบบพังทลายพินาศสันตโลไปเนาะ
อ่า
และยิ่งเขาเป็นคนในครอบครัวเป็นสามีเราอย่างเงี้ย เราก็ยิ่งแบบไม่ได้คืออยากเห็นเขาล้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือแต่ว่ามันก็อยู่ที่ตัวเขาด้วยว่าเขาตั้งใจ ที่จะแบบแก้ไขหรือเปล่า ถ้าเขาตั้งใจ อันนี้อันก็คือแยกเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเนาะก็คือเรื่องที่เขาทำกับเราก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็ถือว่าเขาทำงานของเขาเต็มที่ก็อยากให้สังคมอ่ะให้อภัยเขาเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะมันก็มีผลกระทบถึงลูกเราแหละ
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
เนาะมันก็เลี่ยงไม่ได้ค่ะ
อ่าแต่ส่วนตัวเราเชื่อว่าเออ
ขออนุญาตถามถึงเรื่องของรายได้ได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้พี่หนุ่มเขาบอกว่าจะมีการโอนเงินของทางแกรมมี่เองให้กับทางพี่ตูนโดยตรงเลย
อ๋อ ขอเคลียร์พอยนี้นิดนึง
อ่า
คือตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วอะค่ะเงินมันก็อยู่กับพี่อยู่แล้ว
อ่า
ค่ะ
ครับ
อืม
ไม่ได้ว่าเพิ่งมาฉันจับได้แล้วฉันเอาเงินยึดคืนไม่ใช่
อ่าฮะ
อีกอย่างหนึ่งเราเปิดเป็นบัญชีบริษัท
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการบริหารจัดการบริษัทเขาเป็นหน้าที่พี่อยู่แล้ว
ครับ
อืม
เวลาไปรับเช็คเช็คออกพี่ก็มีหน้าที่ไปรับเช็คเอาเข้าบัญชีอยู่แล้ว
อืม
ค่ะเพียงแต่ว่า
เออ
เนี่ยทุกวันเนี่ยพี่ก็จ่ายเขาเป็นเงินเดือนเนาะค่าใช้จ่ายทั้งอย่างพี่ manage แล้วก็ถ้าเขาอยากได้อะไรเขาก็ขอ
อืม
แต่พอเราแยกกันไปเงี้ยบางทีแบบเขาอาจจะอยากได้อะไรแล้วเขาอาจจะไม่กล้าพูดกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งสิ่งที่เขาเรียกร้องมาสิ่งที่เขาขอบ่อยไหมคะพี่
ส่วนใหญ่ก็ไม่บ่อยนะก็จะเป็นเรื่องในงานนะซื้อหนุนซื้อดีเพิ่มแล้วก็บวกอันนั้นอันนี้นิดหน่อยก็ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วแล้ว
พี่คิดว่าเรื่องเงินมันเป็นสิ่งแบบส่วนสำคัญในการที่ทำให้แบบปัญหานี้มันเกิดขึ้นด้วยไหมครับพี่
ก็อาจจะมีนะเหมือนอาจจะเขาอยากจะซื้ออะไรแบบเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ยเราไม่ให้ไงเราก็ยอมรับบางชิ้นเราก็รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นเรื่องปกติของสามีภรรยาเนาะที่เราจะต้อง
อืม
ไม่ ไม่ ถ้าชิ้นใหญ่ๆอ่ะถ้าไม่ make sense อ่ะก็มี
อืม
คิดว่านำไปสู่การที่ทำให้เขามีคนอื่นเพื่อที่แบบว่าเปย์เขาแทนอย่างงี้ไหมครับพี่
อ๋อ ก็ เอางี้เอาจริงๆนะจริงๆเงินเราอะก็มีเราไม่ได้เป็นคนแบบไม่มีเงินเพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาจะซื้อแบรนด์เนมสักอย่างหนึ่งหรือสร้อย50,000อย่างเงี้ยเราไม่ให้อ่ะเราพูดตรงๆเขาก็พอคนอื่นมีมาให้ก็เราก็ไม่รู้เขาอาจจะชอบหรืออาจจะ
อ่า อื ม
happy ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเป็นสาเหตุที่แบบไปชอบผู้หญิงเปย์หรือเปล่าเราก็เราตอบงี้ดีกว่าถ้าใครมาเปย์เราเราก็ใครมาให้เราเราก็ชอบเราก็รับเนาะแต่ถึงขนาดว่าเปย์ปุ๊บแล้วไปรักเขาไปเห็นดีเห็นงามอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันต้องอยู่ที่
อืม อืม
วิจารณญาณของแต่ละคนมากกว่าอันเนี้ยค่ะ
ค่ะ ประเด็นนี้ที่ว่าเขาเอาไปพูดกับครอบครัวของเขาด้วยไหมครับพี่หนุ่มเอง
อืมอันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
อ่า
กับครอบครัวของพี่หนุ่มเองพี่จูนความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างอะครับ
อ๋อมันก็มีคือมันก็ระยะมันหลายปีเนาะมันก็มีแบบดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยบ้างล่ะค่ะมันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าที่เขาโพสต์ออกไปเนี่ยเขาไปได้ยินอะไรมาเขาเข้าใจผิดอะไรเราหรือเปล่าถึงได้แบบหรือด้วยอารมณ์หรือเขาไม่ได้กลั่นกรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคนไปจับสังเกตที่ว่าแบบคุณแม่ไปญี่ปุ่นกับทางอีกฝั่งหนึ่งแทนที่จะไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้พี่จูนมองยังไงบ้างอะครับ
อ่าอ่า เราก็ตกใจแหละเราก็อ้าวมันยังไงเราก็สับสนเหมือนกันแหละแต่ว่าอันนี้เราก็แบบเราไม่ใช่เรื่องของเราเนอะไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่รู้ในส่วนนี้จริงๆเราก็แบบเออไม่รู้จะตอบไม่ตอบดีกว่า
อ่า
พี่จูนได้คุยกับทางคุณแม่บ้างไหม
พี่จูนค่ะ
ไม่ได้คุยค่ะแต่เรื่องนี้ไม่ได้คุยเลย
กับน้องสาวก็ไม่ได้
อ่า
ไม่คุยเลยตั้งแต่มีเรื่องเนี่ยกลับมาเนี่ยค่ะก็ไม่
คุย
พี่จูนครับอย่างในเน็ตเนี่ยครับก็คือเหมือนกับว่ามีข่าวว่าพี่หนุ่มเคยมีลูกมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ได้พูดกันเลย
อ่า
มัน
ไม่อันนี้ไม่รู้เลยค่ะอันนี้ไม่ขอตอบเนาะมันไม่ใช่ส่วนของเราแล้ว
อ่า
ของดำเนินการทางกฎหมายอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ยังจะฟ้องหย่าอยู่ไหมคะฟ้องผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหมคะ
อ๋อ ฟ้องผู้หญิงยังฟ้องอยู่ค่ะยืนยันว่าฟ้องเหมือนเดิม
เขารวยมากนะคะในคลิปที่จะฟ้อง10
ค่ะ
ล้าน
คือเราก็ฟ้องตามสมควรเนาะตาม
คือเบื้องต้นพี่ตูนก็คือแบบว่าจะเอาเรื่องถึงที่สุดไม่ยอมความแน่นอนเรื่องนี้
ไม่ยอมค่ะ
อืมถ้าในอนาคตพี่หนุ่มมาขอร้องก็
ไม่ยอม หมายถึงว่าขอร้องไม่ให้ฟ้องผู้หญิงเหรอคะ
ช่วยไหมคะ ขอร้องให้ช่วยอ่า
ไม่น่ากล้านะคะ
อ่าแต่ว่า
ไม่น่า
10 ล้านคุ้มค่าไหมครับพี่จูนค่ะ
มีอะไรอยากฝากบอก
ไม่คุ้มอะค่ะพูดจริง
ไม่คุ้ม
เออ พี่จูน
อ๋อ
หมายถึงว่าถ้าเทียบกับความรู้สึกที่เราเสียไปนะมันไม่คุ้มหรอก
อืม
ถ้าเกิดเรียกได้อีกเอาอีกไหมคะ
ได้อีกก็เอานะไม่ติด
อ่าพี่จูนมั่นใจว่าตัวพี่หนุ่มจะทำได้อย่างที่เขาพูดในรายการ
อา
บูเราจะไปตอบแทนใครเอาตัวเองไปทำได้ค่ะอะไรเงี้ยเราตอบไม่ได้หรอกมันอยู่ที่เขาแล้วล่ะโอกาสที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้
อืม อ่า อืม อืม
ทั้งเราทั้งสังคมเห็นว่าเขาตั้งใจจริงที่จะปรับปรุงแก้ไขเพราะโลกโซเชียลอะค่ะถ้าเขาผิดคำพูดอีกคราวนี้มันก็แป๊บเดียวคนก็เอารูปมาลงแล้วก็ต้องอยู่ที่เขาแหละ
อืม
พี่จูนครับอย่างทางเขาก็คือขึ้นก่อนอันนี้ก็คือขึ้นแบบแซะเรามาเยอะอะไรเงี้ยยังเรายังมีอะไรอยากฝากบอกเขาไหมครับณตอนนี้แล้วอ่ะ
อ่า อืม อืม
อยากฝากบอกอะไรเขาไหมในโลกโซเชียลบอกว่าให้เขาปีนลงจากต้นมะพร้าวแล้ว
เรามาถึงจุดนี้แล้ว เออ
พี่จูนอยากฝากบอกอะไรเขาไหม
อ่ะสมมุติว่า เขาดูอยู่ครับอ่ะบอกอะไรเขาดีครับ
อ่ะ เออก็ เขาเคยอยากให้เราติดต่อไปเนาะ
อ่า
เราก็ไม่เห็นประโยชน์ในการ
เออ
ติดต่อไปนะวันนั้นแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราให้ทางทนายเราติดต่อไปก็ถ้าอยากคุยกันก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ศาลดีกว่าเราพูดกันด้วยพยานหลักฐานดีกว่าเรื่องอื่นเราก็ไม่ต้องแบบ
อ่า ค่ะ อืม
เออ
พี่จูนมั่นใจในหลักฐานที่พี่จูนมีไหมพี่
พี่จูนขออนุญาต
ก็มั่นใจเนาะเราก็มั่นใจนะเรา
เออ เออ
พี่จูนขอลงรายละเอียดเรื่องของการแยกกันอยู่คนละบ้านกับทางพี่หนุ่มอะค่ะอันนี้คือเป็นยังไงบ้างครับพี่
ถึงได้แบบ ค่ะ แหมก็เวลาเราจับได้แหละ คนทั่วไปเราก็ไม่ว่าเราเป็นเราหรือเป็นใครอ่ะมันก็เสียความรู้สึกเนาะนี่เรามีลูกเล็กเราต้องเลี้ยงลูกเราต้องทำงานด้วยแล้วถ้าเรามาทะเลาะกันหรือปั้นปึ่งใส่กันอ่ะบรรยากาศในบ้านอ่ะลูกเราก็รับรู้ได้เราก็เลยคิดว่าอันนั้นเราแยกเบรกไปก่อนเราจะได้ไม่ต้องแบบหน้าบึ้งตึงใส่กันไม่ต้องพูดจาไม่ดีใส่กันก็ให้เขากลับไปอยู่บ้านกับคุณแม่เขาก่อนอะไรเงี้ยแยกบ้านไปก่อนเราก็อยู่กับลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เคยคิดว่าเราตัดสินใจผิดไหมคะที่เรายอมที่จะแยกกับเขาเราเป็นช่องที่ทำอาจจะทำให้เขา
ก็แค่นั้นเอง
ไปไกลกว่านั้น
คือเราคิดว่าไม่ว่าเราจะอยู่บ้านเดียวกันหรือเราแยกกันหรืออยู่ต่างประเทศหรืออะไรถ้าเขาจะทำเขาก็ทำ
อืม ค่ะ อืม
คนไม่ทำก็ไม่ทำเพราะนั้นไม่ได้มีความคิดว่าอุ๊ยเป็นเพราะฉันไล่เธอไป
อืม อืม
เธอถึงมีคนอื่นอะไรเงี้ยไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ
พี่จูนคะตลอดระยะเวลา2
อืม
ปีคือเขาแยกออกไปเลย ไม่ได้กลับมาเลยเหรอคะ
กลับค่ะเขาก็ยังไปเขาก็ยังมาหาลูกเป็นปกติแค่ว่าไม่ได้นอนด้วยกันไม่ได้นอนบ้านเดียวกันแค่นั้น
อ่า อ่า
ก็มาเล่นกับลูกจนดึกๆลูกหลับเขาก็กลับไปอย่างเงี้ยค่ะ
ปกตินี่คือมาแบบบ่อยแค่ไหนอะครับพี่จูน
อืม
ก็เอาก็ตอบจริงๆก็บ่อยแหละแต่ว่าแบบเหมือนเขาว่างจากงานหรือเขากำลังจะบินมีเวลาเขาก็มาค่ะเขาก็มา
ซึ่งพี่จูนเองก็ไม่ได้มีการขัดขวางหรือแบบว่า ไม่ให้เขาเจอลูกแค่แบบแค่นี้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยไม่
ไม่ ไม่ได้ขัดขวางค่ะ
อืม
ก็อยากมาก็มาเขาก็ยังเป็นพ่อของลูกลูกเราก็ยังแบบเอออ่ะป๊าป๊าอยู่ไหนป๊าป๊ามาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็ยัง
สุดท้ายแล้วค่ะพี่จูน
สุดท้ายแล้วพี่จูนอยากให้ เรื่องนี้มันจบยังไงครอบครัวเป็นยังไงแล้วตัวพี่หนุ่มเป็นยังไง
กับหนุ่มล่ะก็ ถ้าในเรื่องสามีภรรยาความรักเนอะอันนี้ยังพูดเหมือนเดิมว่าขอให้เวลามันฮีลใจ
ค่ะ
เนาะแล้วก็ดูการกระทำของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโหเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าจะให้วันเนี้ยขอโทษจ้ะเรากลับมารักกันเนาะอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เอาเป็นว่าทุกอย่างถ้าเห็นประโยชน์ของลูกสำคัญมองเป้าหมายเดียวกันก็ยังเป็นเพื่อนกันได้คุยกันได้อะไรเงี้ยค่ะไม่นาทีนี้ก็ไม่ได้เกลียดเขานะไม่ได้แบบ
อืม
เช่งชักหักกระดูกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเพราะว่าเขาก็น่าจะได้รับบทเรียนที่แบบ สาหัสแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพในวันนี้เห็นพี่จูนแข็งแรงมากๆเข้มแข็งมากๆ
อืม
ค่ะ
ด้วยอะไรครับพี่จูน
ลูกค่ะ ลูก ก็คือพอเรามีลูกเนาะเราก็โฟกัสที่ลูกอะไรที่เป็นประโยชน์กับลูก ลูกมีความสุขลูก happy เราไม่ต้องทะเลาะกันหรือว่าอะไรให้ลูกเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคือเราก็คิดแค่ว่า worst case ถ้าเราแยกกัน
อืม
1 2 3 4ที่เราต้องมีให้ลูกคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ดำเนินการตามนั้นหมดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้มีหรือไม่มีก็เลี้ยงลูกได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้
อืม
hurt อะไรเพราะว่ามันผ่านความ
ครับ
hurt มาแล้วอะค่ะ
อ่าแสดงว่าถ้าสมมติว่าจบที่แยกกันหรือหย่าพี่
เอานอก
ค่ะ
จูนรับได้
รับได้ค่ะ
อืม
อ
ดูแลตัวเองได้
พี่จู
ืม
ค่ะ
นครับสุดท้ายแล้วครับฝากอยากจะฝากบอกอะไรถึงแฟนๆไหมครับที่แบบให้กำลังใจพี่จูนหนาแน่นมาก
อ๋อ คือขอบคุณจริงๆนะคะคือ inbox อะไรแชทอะไรแทบแตกแบบตอบไม่ถูกเลยคือเราเข้าใจแหละเรื่องแบบเนี้ยคนละคนที่ถูกกระทำเนาะทุกคนประชาชนก็เห็นใจแหละเออเข้าใจขอบคุณจริงๆค่ะเราไปไหนอะตอนเราก็รู้สึกว่าคือตั้งแต่แรกแล้วนะเราแค่รู้สึกว่าเราไม่ใช่คนผิดเพราะฉะนั้นเราไม่อาย
อืม
ต่อให้เรื่องนี้มันจะแดงเมื่อไหร่หรืออะไรเราไม่ใช่เป็นคนที่ต้องอายอยู่แล้วอะนึกออกไหมพอยิ่งวันเนี้ยพอมันเรื่องเกิดขึ้นทุกคนให้กำลังใจทุกคนเห็นใจว่าเอ้ยเราต้องกว่าจะมาผ่านตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบยิ่งแบบเราก็ดีใจอะค่ะที่แบบเอ้ย
อืม
เออมีคนเข้าใจเนาะมีคนแบบถึงจะมีคนอะไรบ้าง
อืม
ก็ไม่สนใจอะค่ะเราถือว่าเราก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำค่ะ
อะค่ะอันหนึ่งเพลงที่ให้กับพี่หนุ่มกะลาหน่อยค่ะแบบว่า
อุ้ย
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงสักหนึ่ง
อ๋ออะไรนะ
ตรงกับตอนนี้ชื่อเพลงสักหนึ่งเพลง
มันชื่อเพลงอะไรนะเอาคืนมาเหรอหรืออะไร
เอาคืนมา
เอาขึ้นมาคือเอาพี่หนุ่ม
อันนี้คือแฮชแท็กวันนี้เอาคืนมา
เอาคืนมาโอเคขอบคุณ
เออ
โอเค
โอเค